ไอหัวล้านนี่มั่วจริงๆเลยเมื่อกี้ดูเครื่องยนต์เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์อีกรอบนึงอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในเจ้าตัวเกรด M ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันมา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 เริ่มจากตัวไหนกันดีเอาเดี๋ยวเอาฝั่งนี้ก่อนละกันนะครับฝั่งคนขับก่อนละกันก็ต้องบอกว่าโอ้โหนะครับ ต้องบอกว่าหรูหรามากๆหรูหรามากๆเนี่ยตรงแผงประตูของเขาเนี่ยก็จะมีการบุนุ่มมาให้นะครับนี่ นี่ครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแผงสวิตช์นะครับเอาไว้ที่ปรับกระจกเจ้าตัวเกรด M คันนี้กระจกเขาสามารถพับไฟฟ้าได้เนี่ยเห็นไหม ครับเนี่ย อืมแล้วก็เวลาที่เราจะปรับกระจกนะครับเราต้องเลือกอ่าจะปรับฝั่งขวาเราก็เลือกฝั่งขวาก่อนแล้วก็โยกนี่โอ้วันนี้รีวิวรีวิวตัวเกรด M มันมากๆนะครับก็จะเป็นแบบนี้ตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาตัวนี้ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนั่นเองมือเปิดนะครับมือเปิดอืม อ่ะทีนี้เราไปดูเบาะนั่งกันบ้างนะครับเบาะนั่งของเขาก็จะเป็นเบาะนั่งกึ่งหนังแท้นั่นเองนี่ตัวนี้จะสามารถปรับไฟฟ้าได้แปดทิศทางนะครับเจ้าตัวเกรด M คันนี้ โอ้นี่ สูงต่ำ อืมอืมอันนี้เบาะโอ้ยเห็นไหมเห็นไหมข้างหน้าเบาะกระดกเห็นไหมเนี่ยเนี่ยนี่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 ข้างหน้าก็ปรับได้นี่นี่นี่ อืม อ่ะทีนี้ขออนุญาตอันนี้อาจจะเปื้อนนิดนึงนะแต่ว่าคือก็เป็นรถที่ลูกค้าใช้งานจริงๆนะครับอ่านี่แต่อันนี้ถ้าเราจะจะผูกอย่างเงี้ยก็ต้องระวังนะครับอย่าให้เขามาขัดกับ เจ้าตัวนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็มีการเจิมมาเรียบร้อยก็ขอให้รวยๆเฮงๆยินดีด้วยกับรถคันใหม่ของน้องเบนซ์อ่าทีนี้เรามาดูกันบ้างตรงไหนมีอะไรกันบ้างเจ้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นปรับระดับไฟหน้าเขาปรับสูงต่ำได้สี่ระดับนะแล้วก็ คันนี้ก็จะเป็นระบบปิดตัวช่วยออกตัวในทางลื่นนั่นเองถ้าสมมติรถดับติดไฟแดงอะไรเราไม่อยากเขาดับก็ปิดตรงนี้ ฝาถังน้ำมันนะครับตัวนี้เติมได้ตั้งแต่ บี ศูนย์ ถึง บี ยี่สิบ ตัวนี้เปิดฝากระโปรงนะครับ อืมอันนี้ก็จะเป็นพวกใส่ของ อ่ะพี่ต่ายลืมให้ดูตรงนี้เนี่ย อันนี้เขาก็จะเป็นตัว ใส่น้ำนะอันนี้ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะใส่ได้เนี่ยใส่ได้เนี่ย อันนี้พี่ต่ายอยากสาธิตอยู่แล้วก็เลยเออไม่เอาออกนะครับ อ่า เบรกมือเบรกมือโครเมียมยังอยู่ยังอยู่ <laughs> อ่ะทีนี้ขออนุญาตนั่งเลยแล้วกันนะครับก็ทีนี้เรามาดูภายในกันบ้างนี่ภายในเจ้าตัวอันนี้อันนี้ต้องอยู่อย่างนี้นะปกตินี่อ่ะนี่ เวลาจะตัดแสงเนี่ยก็อย่างนี้ อืม ครับอ่าภายในนะครับก็จะเป็นแบบนี้น้องเบนซ์มา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะน้องเบนซ์จะมีธุระอะไรหรือเปล่าพี่ต่ายยังไม่ได้ถามน้องเลย <laughs> น้องบอกจะมาเที่ยวนะครับ เบนซ์มีเบนซ์มีธุระอะไรต่อหรือเปล่าครับ เดี๋ยวพี่ต่ายถ่ายภายในแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้องเบนซ์ เอฟ ซี จากสุรินทร์นะครับ ครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่พี่ต่ายถ่ายแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ต่ายถ่ายภายในแป๊บหนึ่งครับคิดว่าน้องมีธุระรีบ อ่า นี่อ่ะทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับ นี่ก็จะเป็น เจ้าตัว คอนโซลด้านหน้านะครับ ก็จะมีการบุนุ่มมาให้นี่ก็บอกว่านุ่มมากๆ เออ ตอนแรกไม่ลนน้องเดินมาลนเลย อันนี้นะครับ อันนี้ เออเออนี่ <laughs> โอ้มีเงินด้วย คือน้องเดินมาดู เฮ้ย ไอหัวล้านมันเข้าข้างในแล้ว เดี๋ยวเงินจะหายหรือเปล่า เดินมาเฝ้านิดนึง <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเก๊ะนะครับ เราเก็บของไงไหมเนี่ย ก็เก็บพระนะครับ แล้วก็วัตถุมงคลเนี่ยได้นะครับ เพื่อ อ่า ก็เรียกว่ายังไง เป็นความสุขทางใจ แล้วก็เงินนะครับ เงินทองไหลมาอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ปิดไปคืน ตัวนี้จะเป็นไฟฉุกเฉินนะครับเนี่ย แล้วก็ระบบความบันเทิงด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่า <laughs> ไม่ใช่ด้านหน้า มันก็มีด้านหน้าด้านเดียวนั่นแหละ อ่า หน้าจอนะครับ จะเป็นหน้าจอขนาด เก้า นิ้วมาพร้อมกับระบบนำทางในตัวนี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เนี่ย เวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังก็จะมีอย่างนี้ด้วยเนี่ย มาพร้อมกับเส้นกะระยะนะครับเนี่ย อืม ทีนี้เรามาดูแอร์ของเขากันบ้าง แอร์ก็ต้องบอกว่าเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ สามารถปรับระดับได้ตั้งแต่ ไอ้สิบแปดถึงสามสิบสององศาไหมพี่ต่ายจำไม่ผิดมาปั๊บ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  นี่สามสิบสององศา สิบแปดถึงสามสิบสององศานะ สามารถปรับระดับได้ แล้วก็สามารถแยกอุณหภูมิฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้ แล้วที่สำคัญนะครับ เจ้าตัวแอร์ตัวนี้เขาจะมีเจ้าตัวเขาเรียกว่าฟิลเตอร์ไหมที่ตัวกรองฝุ่นอ่ะ คือดักจับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะ เออ นอกจากเย็นสบายอยู่ในรถ อีซูซุ แล้วยังมีความปลอดภัยอีกด้วยครับนี่ ที่ชัดบางคนว่าหัวล้านมันดีใจแล้วนักหนามันพูดไม่หยุดเลย <laughs> เอาดีใจสิรถเรารอถ่ายตั้งนานคันนี้ อืม นี่จะเป็น ยู เอส บี ครับ คันนี้ก็จะเป็น ที่จุดบุหรี่ ถ้าน้องเบนเข้าศูนย์ที่บุรีรัมย์ก็ได้นะคันนี้ ไม่ใช่ก็ได้ก็ได้ได้เลยแหละ เออ ก็สมมุติว่าจะเข้ามาอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวพี่ต่ายจองคิวให้ นี่ อันนี้เกียร์นะครับ เกียร์ก็จะเป็นบอกไว้เลยว่าเจ้าตัวเกรด M เขาจะมีเฉพาะเกียร์อัตโนมัติเท่านั้น แล้วก็เกียร์อัตโนมัติจะเป็น หก สปีดนะครับ ทั้งตัว หนึ่งจุดเก้า แล้วก็ตัว สามพัน นี่ พี อาร์ เอ็น ดี อ่ะถอยหลังนี่ปุ๊บ นี่ ตัวนี้ใช้โหมดเกียร์ธรรมดาได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเรา สมมุติว่าเราขึ้นเขาลงเขาอ่ะ เราอยาก เอ้ย มันต้องใช้เกียร์ต่ำมันต้องใช้ยังไงในเมื่อตัวออโต้อ่ะ มันก็มีแค่ D ใช่ไหมวะ อะไรอย่างเงี้ย บางคนก็คิดในใจ อ่ะ สรุปหัวล้านจะบอก อ่ะ ดันมาฝั่งขวาปุ๊บ นี่ เขาจะเป็นเกียร์ธรรมดาแล้วเนี่ย เนี่ย เห็นไหมเราก็ล็อกเกียร์ตัวนี้เลยแล้วเขาไม่เปลี่ยนเกียร์ให้เองนะก็คือตัวนี้ต่อให้รอบทำไม อ่าดูแปลกๆตัวกล้องพี่ต่ายทำไมมันดู ก็ไม่ได้ทำอะไรเนี่ย ไม่เป็นไรต่ายต่อครับก็ตัวเกียร์ธรรมดาตัวนี้พี่ต่ายบอกไว้ก่อนนะครับว่าเขาจะไม่ได้เปลี่ยนเกียร์ให้เราเองนะต่อให้รอบเครื่องยนต์จะทะลุไป สี่พัน รอบก็ไม่เปลี่ยนนะเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนเอง นี่ ไหนๆตัวนั้นแล้วก็มาดูตัวนี้แล้วกันนะครับนี่ มาตรวัดของไม่ใช่มาตรวัดดิจับพวงมาลัยในส่วนของเจ้าตัวพวงมาลัยเจ้าตัวเกรด M ตัวนี้พี่ต่ายชอบมากๆนะครับเขามีความหรูหรามากๆนี่เป็นพวงมาลัยหุ้มด้วยหนังแล้วก็แบบมัลติฟังก์ชันนะครับโดยฝั่งซ้ายเนี่ยเราจะสามารถควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้เพิ่มเสียงลดเสียง เล่นโหมดต่างๆต่อไปปิดเสียงนะครับรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์สั่งงานด้วยเสียงซึ่งการที่เรามีฟังก์ชันตัวนี้เข้ามานะครับจะเป็นในเรื่องของความปลอดภัยด้วยอย่างพี่ต่ายขับรถไปนะครับพี่ต่ายไม่ต้องไปมัวภาวะพะวงหาแถวๆนี้เลยนะครับเนี่ยเราก็ตาเราก็มองถนนไปเราก็มาใช้มือจากตัวนี้คือลดการละสายตาออกจากท้องถนนนั่นเองซึ่งบางครั้งนะครับเพียงแค่เสี้ยววินาทีก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นี่อีซูซุของเรามีความใส่ใจมากๆอ่าอีกตัวหนึ่งนะครับนี่ก็ต้องบอกว่า เดินทางไกลนะครับออโต้เขาออกแบบให้มีความสะดวกสบาย อยู่แล้วถูกต้องไหมคือเราไม่ต้องเข้าเกียร์ลดเกียร์อะไรอย่างเงี้ยยกเว้นว่าคนอยากได้อารมณ์สปอร์ตก็ใช้โหมด Lineartronic ไปอย่างที่พี่ต่ายทำให้ดูเมื่อกี้ในเมื่อสบายแล้วก็สบายยิ่งขึ้นนี่ก็จะมีเจ้าตัว Cruise Control ให้อีกด้วยเจ้าตัว Cruise Control เขามีประโยชน์ยังไงอะอย่างเช่นพี่ต่ายขับรถไปเที่ยวจังหวัดสุรินทร์ซึ่งตอนนี้เขาเป็นสี่เลนหมดแล้วนะอ่ายาวๆเลยถนนโล่งๆไม่มีรถไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับพี่ต่ายอยากจะล็อกความเร็วไว้สักเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่าประหยัดน้ำมันด้วยไม่เกินอ่ากฎหมายกำหนดด้วยพี่ต่ายก็จะ ขับมาที่เก้าสิบปุ๊บนะครับ แล้วก็มากดเจ้าตัวเข็มนาฬิกาตัวนี้สามารถกดไว้ก่อนได้นะพอกดปุ๊บใช่ไหมครับ แล้วทีนี้พอไปถึงเก้าสิบปุ๊บเราก็มาเซตนั่นเองเขาก็จะล็อกไว้ที่เก้าสิบอ่าอ่ายกเลิกได้ปิดก็ตัวนี้ตัวเดียวนะครับแล้วทีนี้เรามาดูเจ้าตัวมาตรวัดเขาบ้างมาตรวัดตัวนี้ก็จะเป็นมาตรวัดแบบ Super Vision นะครับคือตอนกลางคืนก็ให้แสงสว่างคือพูดง่ายตอนคืนก็อ่านง่ายตอนกลางวันก็อ่านง่ายไงเฮ้ยไม่ใช่ว่าเฮ้ยตอนกลางคืนว่าทำไมมันแสบตาจังอะไรอย่างเงี้ยพอตอนกลางวันเอ้ยก็มองไม่ชัดอีกแล้วเว้ยสรุปจะเอายังไงเจ้าตัว M นี้ไม่ใช่นะครับตอนกลางคืนก็ไม่แสบตาอ่านอ่านค่าต่างๆไฟบงไฟเบรก เครื่องยงเครื่องยนต์คือเราก็เห็นชัดนะครับตอนกลางวันเราก็ไม่ต้องไปเพ่งตามองเพราะว่าเขาชัดเจนอยู่แล้วตอนนี้ตอนกลางวันนะเนี่ย นี่เห็นไหม มาพร้อมกับหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ขนาด สี่จุดสอง นิ้วตรงนี้ประตูเตือนทุกบานบานไหนเปิดเตือนเตือนทุกบาน <laughs> ความเร็วก็บอกเป็นดิจิตอลนะนี่ตอนนี้ปริมาณน้ำมันไม่ใช่ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงความร้อนนะครับอันนี้ก็ปริมาณเชื้อเพลิงนั่นเองส่วนตัวนี้จะบอกตำแหน่งเกียร์นี่ เอาตรงไหนอีก ตัวนี้มาพร้อมกับลำโพงมากถึง แปด ตัวนะครับ เจ้าตัวเกรด M คันนี้อ่ะทีนี้เดี๋ยวพี่ต่ายขอไปเสิร์ฟๆข้างหลังนิดนึงข้างหลังนิดนึงใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วน้องเบน <laughs> อ่ะก็อันนี้นะครับก็จะเป็นสัมภาระของคุณลูกค้านะครับพี่ต่ายก็ไม่ได้นั่นนะเออเดี๋ยวเราเราไม่ไม่ขยับของลูกค้า อันนี้ไม่ประตูหลังก็ใส่ได้ หนึ่งจุดห้า ลิตรเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมครับ คุณภาพถึง สิบห้า ขั้นตอนเออ <laughs> โฆษณาน้ำดื่มไม่มีอะไรจะพูดนะครับ นี่ครับเจ้าตัวห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาออกแบบให้นั่งสะดวกสบายคือไม่แพ้กับรถเก๋งนี่มีขนาดใหญ่เลย ด้านหลังก็สามารถเอนได้มากขึ้นนะครับ ด้านหน้าก็เนี่ยนั่งชันเข่าได้มากขึ้น เจ้าตัวเกรด M คันนี้นะครับมีแอร์ด้านหลังมาให้ด้วยอ่าตะขอเกี่ยวนะครับ อันนี้สามารถแขวนสัมภาระได้ อันนี้ขอดูนิดนึงนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นที่เท้าแขนแล้วก็วางพวกแก้วพวกอะไรได้ด้วย อืมนี่ ตัวนู้นก็จะเป็นที่เก็บเครื่องมือนะครับอันนี้ไม่ทราบว่าน้องเบนทราบหรือยัง แต่ก็ทราบแล้วแหละ อืมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ โอเค อย่างนั้นเดี๋ยวพี่ต่ายขอตัวส่งมอบคืนรถให้กับน้องเบนก่อนนะครับ เพราะว่าน้องก็รอนานแล้วน้องจะไปน่าจะไปเที่ยวสนามบุรีรัมย์คาสเซิลต่อ แล้วก็สนามรถแข่งต่อนะครับถ้ามาเที่ยวบุรีรัมย์ก็จะประมาณนี้แหละอ่ะโอเค ก็ขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ